ปิ่น อายุ 22 ปี นักศึกษาสาวที่กำลังเตรียมตัวไปฝึกงานต่างประเทศ เธอมีชีวิตเรียบง่ายและไม่ค่อยได้ใช้โซเชียลมีเดีย เธออาศัยอยู่กับแม่ ป้าออน อายุ 50 ปี แม่ของเธอเลี้ยงเธอมาคนเดียวตั้งแต่เธอยังเด็ก ปิ่นกำลังดูตั๋วเครื่องบินและเอกสารสมัครงานด้วยความดีใจ เธอตั้งใจที่จะไปฝึกงานที่สิงคโปร์ เพราะนอกจากจะเป็นโอกาสที่ดีแล้ว ยังเหมือนเป็นการได้หลุดพ้นจากชีวิตที่ต้องรับผิดชอบแม่ ป้าออนแอบใช้มือถือของปิ่น เปิดดูรูปและวิดีโอต่างๆ ก่อนจะแคปหน้าจอเพื่อนำไปสร้างบัญชีปลอม ป้าออนดูแอปพลิเคชันหาคู่ และกำลังคุยกับผู้ชายหลายคนด้วยรูปของปิ่น ป้าออนชวนปิ่นไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง อ้างว่าเป็นนัดเจอเพื่อน แต่พอไปถึง ปิ่นก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งรออยู่แล้ว นั่นคือพงษ์ ปิ่นไม่ทันได้ตั้งตัว ป้าออนก็รีบแนะนำตัวพงษ์ให้ปิ่นรู้จัก และก่อนที่ปิ่นจะได้พูดอะไร แม่ก็รีบกระซิบที่ข้างหูของปิ่นว่า ลูกไม่ต้องพูดอะไรมากนะ แค่เอออไปก็พอ ป้าออนทำตัวสนิทสนมกับพงษ์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของปิ่นที่กำลังเรียนและมีปัญหาการเงิน พงษ์มองมาที่ปิ่นเพื่อรอคำยืนยัน ปิ่นรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจอย่างยิ่ง แต่ด้วยแรงกดดันจากสายตาของแม่และพงษ์เธอจึงจำใจพยักหน้าอย่างช้าๆ พงษ์เริ่มคล้อยตามและยอมโอนเงินให้ การที่ปิ่นต้องร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการโกหกในครั้งนี้ตั้งแต่เริ่มต้น จะทำให้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในใจของเธอชัดเจนขึ้น และเป็นชนวนที่ทำให้เธอระเบิดอารมณ์ในภายหลัง เมื่อเรื่องราวบานปลาย ปิ่นสังเกตเห็นแจ้งเตือนแปลกๆจากมือถือของแม่ แต่ไม่ได้ใส่ใจมากนัก เธอแค่รู้สึกว่าแม่หมกมุ่นอยู่กับมือถือตลอดเวลา มีชายฉกรรจ์สองคนมาทวงหนี้ที่บ้าน ป้าออนโกหกว่าไม่มีเงิน และจะรีบหามาให้ ปิ่นเริ่มสงสัยว่าแม่ไปมีหนี้สินอะไรอีก ป้าออนนัดเจอพงษ์อีกครั้งเพื่อขอเงิน เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆที่ทำไมถึงต้องขอเงินบ่อยขนาดนี้ ป้าออนจึงสร้างเรื่องโกหกว่าจะนำเงินไปจ่ายค่าเทอมของปิ่น และเริ่มคุยกับเขาแบบไม่จริงใจ พงษ์ตัดสินใจที่จะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้าย ปิ่นกลับจากมหาวิทยาลัย พบว่ามีชายฉกรรจ์สองคน คือลูกน้องเจ้าหนี้ มาข่มขู่ถึงหน้าบ้าน ถ้าตกใจมากและเข้าไปทะเลาะกับแม่ ป้าออนสารภาพว่าติดหนี้พนัน ปิ่นตัดสินใจจะหาทางช่วยใช้หนี้ แต่แม่ก็ไม่ยอมหยุดพฤติกรรมนี้ พงษ์ที่รู้สึกเหมือนถูกหลอก ตัดสินใจที่จะตามหาตัวปิ่นตัวจริง จากข้อมูลที่เธอเคยบอก และตามมาถึงหน้าบ้านปิ่น ป้าออนเห็นพงษ์จึงรีบหลบเข้าไปในบ้าน ปิ่นออกมาเจอพงษ์ที่กำลังโกรธจัด และเข้าใจผิดว่าเธอคือคนที่หลอกลวงเขา พงแสดงรูปโปรไฟล์ที่ป้าออนใช้ให้ปิ่นดู ปิ่นยืนยันว่านั่นเป็นรูปของเธอ แต่ไม่ใช่ตัวเธอ ปิ่นพยายามอธิบายเรื่องทั้งหมด แต่พงไม่เชื่อ ปิ่นร้องไห้ด้วยความสิ้นหวัง เธอโทรหาอาจารย์ที่สิงคโปร์เพื่อบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น และบอกว่าเธอคงไม่ได้ไปแล้ว อาจารย์ฟังแล้วแสดงความผิดหวังอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันป้าออนเดินมาหาปิ่น และบอกว่าเธอจะหาเงินมาคืนให้ แต่ปิ่นไม่เชื่ออีกต่อไป เธอตัดสินใจที่จะไม่ให้โอกาสแม่ทำร้ายเธออีกแล้ว ปิ่นตัดสินใจโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียของตัวเอง เพื่อเตือนภัยคนอื่นๆ และอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเพื่อป้องกันตัวเอง ขณะที่ป้าออนนั่งมองปิ่นจากภายในบ้านด้วยความรู้สึกผิดและสิ้นหวัง ปิ่นหันมามองแม่ด้วยสายตาที่เย็นชาและตัดขาด พร้อมกับปิดประตูบ้านลง ปล่อยให้แม่ต้องเผชิญกับผลกรรมที่ตัวเองก่อขึ้นเพียงลำพัง ภาพของบัญชีโซเชียลมีเดียของปิ่นที่โพสต์ข้อความเตือนภัยถูกแชร์ออกไป และมีผู้หญิงหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ว่า เคยเจอสถานการณ์แบบเดียวกัน เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของคนที่มีพฤติกรรมในลักษณะนี้